ะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
เอาว่าพร้อมกันไป อิ
มานิ
มายังปันเต ปัตตานิ
สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนปันเต
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมมหากัง ทีฆารตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ